Run to Love รีเทิร์น to รัก บทที่สิบห้า ไม่ใยดี ไม่รู้ว่านานแค่ไหนที่หลับไป อาคเนย์ค่อยๆลืมตา ก่อนจะหรี่ตาลง เพราะแสงไฟจ้าจากฝ้าเพดานสีขาวสะอาดตา ที่มีแผงหลอดไฟยาวเรียงกันเป็นแถว ทำให้รู้สึกระคาย กว่าจะปรับสายตาสู้แสงได้ ก็เป็นเวลาครู่ใหญ่ ชายหนุ่มเหลียวไปมองที่หน้าประตู พบเพียงแผ่นหลังของชายหนุ่มร่างเพรียว ผมหยักศกนิดๆรากไทรสีมะฮอกกานีนั่น ทำให้เขาพยายามยันตัวขึ้นนั่ง อิน อินรอก่อน อาคเนย์ร้องเรียกเสียงแผ่ว แต่เสียงนั้นไปไม่ถึงเจ้าของร่างเพรียวนั่น ไม่นานอาคเนย์ก็สำลักเพราะน้ำลายเหนียวฝืดคอ ค่อยๆ ค่อยๆค่ะคุณ อาคเนย์ชะงัก มองมือนุ่มที่รุดเข้าพยุง แล้วจับหมอนขึ้นวางตั้งให้พิงหลังกับหัวเตียง เขายังคงชะเง้อมองไปที่ประตู จนนางพยาบาลที่กำลังรินน้ำใส่แก้วสเตนเลส หยิบหลอดดูดใส่แก้วแล้วยื่นมาตรงหน้า จิบน้ำก่อนค่ะ ขอบคุณ อาคเนย์ตอบพลางดูดน้ำกว่าครึ่งแก้ว แล้วเอนกายพิงหมอนอย่างอ่อนแรง เป็นไงบ้างคะ ค่อยๆดีขึ้นหน่อยครับ เขาตอบพลางนิ่วหน้า เพราะลืมตัวยกแขนข้างที่เจ็บขึ้นแตะขอบเตียง โอ๊ย เจ็บจัง นี่ถึงกับต้องเข้าเฝือกแขนเลยเหรอครับเนี่ย กระดูกแขนมีรอยร้าวเล็กน้อยค่ะ หากไม่เข้าเฝือก เกรงว่าจะหายช้า ช่วงนี้อาจจะเคลื่อนไหวลำบากนิดนึง แต่ไม่นานก็จะดีขึ้นค่ะ แล้วคนที่เพิ่งออกไปล่ะ อาคเนย์ถามพลาง ปลายตามองไปที่ประตู นางพยาบาลเห็นดังนั้นก็พยักหน้าตอบ อ๋อ คุณแอลเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี้เองค่ะ เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ มาพร้อมรถพยาบาล แล้วก็อยู่ดูคุณตลอดเพิ่งกลับไปเมื่อครู่นี้เอง แล้วบอกไหมครับว่าจะกลับมาไหม คง คงไม่กลับนะคะ ได้ยินว่ามีโชว์ตัวในงานอะไรสักอย่างอะค่ะ อุ๊ย นางพยาบาลที่รู้ตัวว่าเผลอพูดมากไป ก็ถึงกับอึกอักส่ายหน้า ดิฉันแค่ได้ยินมา แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ คุณนายติดต่อพยาบาลพิเศษเฝ้าไข้ให้แล้ว คุณนายเหรอ อาคเนย์นึกย้อนถึงคำพูดที่ได้ยินแว่วๆ ที่แท้ แอลก็คุยกับแม่ของเขา หรือว่า อาคเนย์ใจกระตุก เมื่อนึกถึงดวงหน้าคุณป้าข้างบ้าน คนที่เคยใจดีกับเขาเป็นที่สุด แต่ครั้งสุดท้ายที่ได้สบตา คือวันที่เขาส่งเครื่องบินกระดาษให้อินทัศน์ แล้วคุณป้าเป็นคนรับไว้ เธอคนนั้นเป็นคนที่ทำลายความรู้สึกของลูกชายตัวเองต่อหน้าต่อตาเขา อาคเนย์น้ำตาคลอ แต่ต้องซ่อนความขมขื่นไว้ แล้วเอนกายพิงหมอนตามเดิมด้วยความเหนื่อยล้า ไม่ต้องห่วงนะคะ ทางโรงพยาบาลแจ้งไปทางครอบครัวของคนไข้แล้ว คาดว่าน่าจะมาเร็วๆนี้ หรือว่าถ้ายังเดินทางมาไม่ถึง คืนนี้ก็จะมีพยาบาลมาคอยดูแลให้ค่ะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้อง ไม่ได้หรอกค่ะ คุณนายไม่พอใจแน่ๆ หากคุณไม่มีคนเฝ้าไข้ นางพยาบาลเอ่ยอย่างหวาดหวาด อาคเนย์ได้ฟัง ก็พยักหน้ารับรู้ว่าแม่ของแอลมีอิทธิพลมากพอๆกับสามีของเธอเลยทีเดียว ห้าโมงเย็นจะมีอาหารมาส่ง ทานอาหารแล้วทานยาด้วยนะคะ ดิฉันตั้งไว้ที่หัวเตียงให้ค่ะ ครับ อาคเนย์เหลือบตามองแล้วทอดถอนใจ แอลอยู่ที่นี่จริงๆ ตอนหลับเขาเหมือนฝัน บางทีอาจจะกึ่งหลับกึ่งตื่น เขาได้ยินแอลพูดกับใครสักคน แต่ได้ยินไม่ถนัด เสียงนั้นคุ้นหู แต่เขาแทบลืมตาไม่ขึ้น ภาพที่เห็นเมื่อครู่จึงเลือนรางสิ้นดี อาคเนย์มองนางพยาบาลที่กำลังเปลี่ยนขวดน้ำเกลือให้ แล้วตัดสินใจ เอื้อมมือข้างที่ดามเฝือกหนาไปดึงเข็มน้ำเกลือที่ฝังอยู่ตรงหลังมือออกทันที อะ คุณ ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ผมมีธุระต้องไปทำ อาคเนย์ปัดมือพยาบาลที่ยื้อเขาออก แล้ววาดเท้าลงจากเตียง แต่รู้สึกเจ็บแปลบที่ขาเข้าให้ โอ้ย คุณไปไม่ได้นะคะคุณตำรวจ แต่ผมต้องไป พยาบาลรุดเข้าประคองอาคเนย์ให้ทรงตัวอยู่ แต่เธอหรือจะสู้แรงอาคเนย์ที่ปัดมือหญิงสาวทีเดียวถึงกับเซ ผมขอโทษ แต่ผมต้องไปจริงๆ ว่าจบอาคเนย์ก็ลุกขึ้นยืนเต็มสองเท้า แล้วโผเพออกไปทั้งชุดผู้ป่วยในสีฟ้ายับย่น พยาบาลสาวตกใจ แต่ไม่สามารถยับยั้งได้ เธอจึงรีบแจ้งวอร์ดแล้วตามออกไป ไม่ทันเพราะอาคเนย์หายไปจากสายตาเสียแล้ว ไปไหนแล้วนะ พยาบาลสาวที่ตรงไปที่เคาน์เตอร์ ก็พบว่าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่สักคน เธอหันรีหันขวาง ก่อนจะต่อสายหาเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านล่าง ช่วยดูผู้ป่วยห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ที่คุณนายเป็นเจ้าของไข้ไว้ก่อนนะคะ เขาหนีออกจากห้องไปแล้ว ยังสวมชุดผู้ป่วยในอยู่ด้วยค่ะ พยาบาลสาวรีรอได้คำตอบ เธอจึงรีบซักต่อ เจอไหมคะ ไม่เจอเหรอ งั้นช่วยเช็คกล้องวงจรปิดให้ที โอ๊ย ฉันต้องโดนคุณนายด่าแน่ๆ อุตส่าห์ฝากฝังดิบดีไม่รู้ไปทางไหนแล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ พยาบาลสาวหันขวับไปหาพยาบาลรุ่นน้อง ต้นเสียงเมื่อครู่แล้วรัวคำถาม นี่ไปไหนมาเนี่ย รู้ไหม คนไข้ห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ที่เธอต้องเฝ้าไข้คืนนี้หนีไปแล้ว ฮะ แล้วทำไงดี ก็ต้องรีบตามหาสิคะ พยาบาลท่าทีหนักใจ ทำให้ชายหนุ่มร่างสูงในชุดสูทที่เดินกลับเข้ามาตามโถงทางเดินรั้งเอาไว้ เกิดอะไรขึ้นเหรอคะคุณพยาบาล เออ คุณ คุณคือ ผมมาเยี่ยมคนไข้ห้อง สี่ศูนย์เจ็ด ครับ แต่ได้ยินว่าเขาหายไป ใช่ค่ะ ตอนนี้คนไข้หนีไปแล้ว หากเขาติดต่อคุณรบกวนแจ้งโรงพยาบาลด้วยนะคะ นางพยาบาลบอกอย่างร้อนรน พิชยะบอดี้การ์ดประจำตัวแอลที่รับสมอ้างว่าเป็นผู้ดูแล ได้ฟังดังนั้นก็รีบวิ่งออกไปทันที ทางด้านอาคเนย์ที่เห็นชายสูทดำร่างสูงใหญ่เดินตามมา แต่แรกก็จำได้ เขาจึงรีบหลบเข้าทางบันไดหนีไฟ เดินแกมวิ่งลงมาจนเกือบถึงชั้นล่างก็ต้องชะงัก เพราะได้ยินเสียงฝีเท้าหนักหน่วงวิ่งตามลงมา ซึ่งก็ไม่น่าจะใช่ใคร นอกจากบอดี้การ์ดของแอล ที่เขาไม่แน่ใจว่ามาดีหรือมาร้าย สำหรับแอลแล้ว อาคเนย์มั่นใจแต่คนอื่นก็ไม่แน่ อาคเนย์จำได้ทันที เพราะเคยปะทะฝีปากกันกับคนนั้นบนเรือยอชต์ ดูแล้วคงไม่พ้นว่าพิชยะจะทำงานให้ทรงพลด้วย เขาจึงฮึดวิ่งสุดฝีเท้าลงมาจนถึงชั้นล่าง เปิดประตูหนีไฟ แล้วลอบมองหาทางหนีทีไล่ แข่งกับเสียงฝีเท้าที่งวดใกล้เข้ามา แต่ทว่า เฮ้ยไอเดจะไปไหนวะ อาคเนย์หันขวับมาทางเจ้าของเสียง ก็พบว่าไม่ใช่ใคร สีหน้าดีขึ้นทันที ไอ้สิทธิ์ เออ กูเอง สิทธาตอบพลางก้าวมายืนดักหน้า งั้นก็เป็นมึงเหรอที่ตามมา เออดิ แล้วเห็นแวบๆตอนมาเยี่ยมก็เลยรีบตามลงมานี่แหละ เนี่ยดูดิ สิทธาชูกระเช้าผลไม้ของเยี่ยมให้ดู อาคเนย์ยีผมตัวเอง พลันถอนหายใจโล่งอก แล้วทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียงก่อนวะ ปล่อยให้กูวิ่งลงมาแทบตาย อาคเนย์บ่นไม่พอ ยังเกาะผนังหอบหายใจเหนื่อยหน่าย แต่สิทธากลับมองสารรูปอาคเนย์แล้วส่ายหน้าระอา นี่จะไปไหนเนี่ย จะไปหาอิน อินไหนวะ หรือว่า เอ้ย ไม่ใช่ กูพูดผิด หมายถึงแอลน่ะ อาคเนย์ยั้งปากไว้ได้ทัน แต่ก็ไม่พ้นความอยากรู้ของสิทธาที่แสดงออกมาทางสีหน้า แอล ลูกชายคนรองของทรงพลน่ะเหรอ มึงรู้จักเหรอ รู้ดิ ก็นั่นมันเด็กที่ สิทธาพูดไม่จบก็รีบเสเปลี่ยนเรื่อง เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอก อย่าใส่ใจเลย มึงรู้จักแอลเหรอ อาคเนย์ถามเสียงเข้มไม่พอ ยังดึงแขนเพื่อนรักรั้งรอคำตอบ สิทธาโบกไม้โบกมือปฏิเสธ เปล่าเปล่า กูหมายถึงเด็กที่อยู่บนเรือยอชต์ที่พามึงมาส่งโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอวะ เออ ก็ใช่ อาคเนย์คลายมือที่หยักแขนสิทธา แล้วก็ต้องดึงอีกฝ่ายหลบวูบ เมื่อเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่ตรงบันไดก็ชะงัก สองหนุ่มชะเง้อมองขึ้นไปบนบันได แต่ไม่เห็นใครแล้ว อาคเนย์ก็พยักพเยิดให้สิทธามองไปทางประตูหนีไฟที่อยู่ไม่ไกล สิทธาพยักหน้าแล้วกระซิบถาม ไอ้นั่นพวกไหนวะ ไม่รู้ ไปส่งหน่อยดิ จะไปทั้งอย่างนี้เนี่ยนะ เออ ไม่ได้เว้ย สภาพแบบนี้จะไปไหนรอด ยังไงกูก็ต้องไป อาคเนย์ยืนยันเสียงแข็ง สิทธาเห็นสีหน้าผิดหวังของอาคเนย์ก็ถอนหายใจเฮือกใหญ่ งั้นเอางี้ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่รถ เดี๋ยวกูไปส่ง ขอบใจ อาคเนย์ใจชื้นขึ้น รีบตามสิทธาที่พรวดพราดลงบันไดหนีไฟไปยังชั้นใต้ดิน แม้จะรู้สึกเจ็บกับแผลที่ยังระบม แต่ชายหนุ่มก็กลั้นใจวิ่งตามลงไปอย่างทุลักทุเล กระทั่งขึ้นรถได้ ก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเชิ้ตแขนยาว กางเกงสแล็กสีดำที่สิทธาเตรียมไว้ทันที ไปได้แล้ว แล้วมึงจะไปไหนวะ ไปหาอินทัศน์